ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอโยสวัสดีครับน้องๆ ก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming และเราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็พี่แคทก็ได้ฟาร์มเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอัปเดต ที่ เจ็ดสิบสาม เนาะก็ได้ตัวละครครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทูดากอนหรือว่าริมารุกอตลี่นะครับ แล้วก็ตัวไอโอเวอร์ลอดนะไอพวกอาเบโรเนาะแล้วก็จะเป็นแอบสูตนะครับก็คือดาร์กโกคูนะครับชิมรอนแล้วก็ตัวอย่างอ่า Warrior of Miracle นั่นเองก็คือ Super Saiyan โฟร์เนาะที่สามารถฟิวชั่นได้นั่นเอง ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่แคทก็จะมา อีโวนะครับขึ้นแล้วก็ปั้นตัวละครให้มันจบกัน เราจะได้รับของรางวัลกันนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปสุ่มเนาะพี่แคทก็มีแคปซูลอยู่ที่ สี่พันสามร้อย แคปซูลนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าเราจะได้ตัวลูลู shiny กันไหมนะครับ ก็ยังคงตามหากันอีกเช่นเคยนะน้องๆไป หนึ่งพัน ก้อนนะครับ ได้ไหม ได้เป็นกิจ potion นะ วันนี้เราจะไม่ใช้กิจ potion นะ เพราะว่าเรามีคูณหกเนาะได้เป็น Celestial Enchant นะครับ แล้วก็ Limit Break โอเค เอาเรื่องอยู่นะ โอเคได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โล แล้วก็เป็นเดซซอนโอเค อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ อ่า อุ้ย เอาไปขายได้เลยนะพวกนี้นี่ <laughs> โอเค ตู้ได้ตัวเยอะนะครับ รอบนี้ หนึ่งพัน เนี่ยไม่ไม่อยากได้นะ โอเค ไปกันต่ออีก หนึ่งพัน นะครับ เป็นกิจอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็โอ้ Swapper นี่หกอันเลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับน้องๆ โอเค ได้เป็น Cosmic Essence ก็เยอะอยู่ โอเค โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบได้ลูรูทเป็น เป็นร่างธรรมดานะครับ จะออก shiny ก็ไม่ออกนะ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มันมีจริงไหมเนี่ย โอเค ไปกันต่อนะ ยาวๆ อีก หนึ่งพัน นะครับ เออเหลืออีกประมาณ สองพัน เรามาดูกันว่ารอบนี้จะได้อะไร ได้กิจ potion สองใบนะครับ โอเค อ๋อ โอ้โหบอกเลยว่า shard กับ essence เนี่ย เต็มครับ น้องโอ้โหเป็น ร่างธรรมดานะ จะใช้นี่ก็ไม่ได้นะ โอเค พันสามพันสี่สุดท้ายนะครับน้องๆ เรามาดูกันว่ามันจะออกไหมศูนย์จุดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้มันอะไรเอ่ยเปอร์เซ็นต์ด้วย ได้กิจ potion มาหนึ่งนะครับ พวกนี้ไม่สนใจละ essence นี่เป็นหมื่นแล้วนะ สบายใจละ คือไม่ต้องฟาร์ม ยาวๆเลยนะ โอเค รอบนี้ไม่ออก รอบนี้ลูรูทไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ไม่มี shiny ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่ใส่หารอ skin ก็ได้เนาะ <laughs> รอ skin ลูรูทก็ได้ไม่เป็นไร โอเคสามร้อยสุดท้ายน่าจะไม่ออกนะ ได้กิจมาอีกอันนึงโอเค นะเก็บไว้ใช้นะ โอเค ไม่ออกนะครับน้องๆ ตัวพวกนี้พี่แคทก็ยังไม่ได้ปั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอีโวตัวละครอีเวนต์นี้กันก่อนเลยว่าเราจะได้ทุกตัวไหมพี่แคทน่าจะแลกหมดแล้วนะของของอีโวหลักๆ ก็ยังอยู่ใน shop อ่าฮาโลวีน part สองเลยนะครับน้องๆก็สามารถมาแลกได้นะ อย่าลืมแลกให้หมดนะ รวมถึงฉายานี่ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับน้องๆ แล้วก็ตัวละครอย่างโอ้โห skin ลูลูเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ แล้วก็แดกคูร่านะรอนะครับ ตอนนี้พี่แคทก็ อ่าแลกซอฟเกิร์ลไปแล้วแหละ โอเค ก็จะมา อีโวนะครับ ตัว King of Darkness ก่อนเลยนะครับ ก็ขึ้นเลยนะครับ หนึ่งตัว เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอยู่ไหนแล้วล่ะ King of Darkness โอเค ใส่เข้าไป ต่อมาก็จะเป็น The Absolute นะครับ Absolute ก็ขึ้นไปเลยนะ ไม่ต้องงงกับทรัพยากรนะ เหลือเฟือนะ โอเค มีร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขึ้นมานิดนึงด้วย อยู่ไหนแล้วล่ะ เอ King of Darkness ดูครับตัวละครพี่แคท นะ ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์ไปได้นะ พี่แคทจะเอามาแจกนะน้องๆสำหรับตัว แต่ว่ายังไม่ได้ อีโว นะ <laughs> ยังไม่ได้ อีโว นะ ถ้าใครอยากได้ก็บอกพี่แคทได้นะ โอเค ใส่มา ต่อมาเป็นชิมอนนะครับ ชิมอน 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 เอาเป็นตัวนี้ก่อนก็ได้ โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใส่ไปเลย บุ้มนะครับ เป็น โอ้โห มีซูเปอร์ไซย่าขึ้นมาเล็กน้อยนะ อ่าฮะ ต่อมาเป็นชิมอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ท้ายๆนะ ชิมอน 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 เอ๊ะ อยู่ไหนอะโกคู เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อก่อน โอเค เจอละ โอเค สุดท้ายก็คือชิมอนนะครับ ชิมอนขึ้นเลยนะครับ แปลง stat ครบเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นชิมอน dagger โอ้โห damage แต่ว่าโจมตีค่อนข้างที่จะนานนะ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะตัวนี้ โอเค ชิมอน dagger นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ อันนี้คือ ยังไม่ได้ใส่ stat นะ เป็น buff natural ด้วยนะ ก็คือ buff ปกติ โอเค เรามาใส่ enchant ให้กันนะครับ enchant ก็ไปเลย โอ้ย อันนี้ได้มาแล้ว ได้ถ้วยแล้วนะ มีอยู่สองร้อยนะครับ เพราะว่าเขาแจกค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ก็ใส่ไปเลยนะน้องๆ ได้ถ้วยขั้นต่ำคือต้องถ้วยนะ ขั้นต่ำต้องถ้วยนะครับ โอเค ไปยาวๆ เดี๋ยวพี่แคทขออนุญาตอัญเชิญ auto click ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าปวดมือนะครับ เดี๋ยวเราเอา auto click มากดก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ครบทุกใบหรือเปล่านะถ้วยนะ โอเค จริงๆ Mystery ก็ได้นะสำหรับตัวละครกีกี้ทั้งหลาย เดี๋ยวนะพี่แคทว่าเอาแค่ Mystery ก็ได้เพราะไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเนาะ อ่าไมดาร์กอเลียสแล้วก็ Mystery โอเคไป Mystery ก็บวก damage นะครับ โอเคได้กอเลียสมาแล้วหนึ่งครับโอเคต่อมาเป็นชิมอน ไป เหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะน้องๆคือพยายามใช้ให้มันหมดนะครับไม่งั้น มันจะเสียดายนะอีกประมาณกี่วันของพี่แคท เดี๋ยวขอดูสิอีกสองวันนะครับจะหมดอายุต้องรีบใช้นะครับร้อยแปดสิบวันถ้าไม่ใช้เนี่ยโหหายไปเลยนะ ของฟรีนะครับ ไปกันยาวๆนะครับผม Mystery หรือว่า มงกุฎก็ได้นะ ถ้วยก็ดีนะครับ เอฟ จริงๆตัวนี้ค่าค่า cost มันสูงอยู่นะจริงๆใช้ เอฟ เอ ซี ก็ได้แต่ว่าโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็น The Absolute นะครับไป โอเค ไปกันต่อ เป็น ไป ไป ร้อยห้าสิบใบ วันนี้ถ้วยจะออกไหมวันนี้ไมดาสจะออกไหมกอเลียสจะออกไหมต้องมาดูกันนะครับ มงกุฎกับดาวจะออกหรือเปล่า นะครับโอ้โห นิ่งจังนิ่งจัง จริงๆพี่แคทอยากได้พวกโอเค อุ้ย มาว่ะเหลือตัวเดียวสิถ้างั้นก็คืออ่าโอเค confirm เผื่อมานะ หาก่อนหาก่อนอีกเยอะอยู่นะมีโอกาสอยู่นะครับเขาเรียก เผื่อถ้วยออกนะเผื่อถ้วยแตก rate ค่อนข้างที่จะดีนะวันนี้ออกกอเลียสมา สองสาม อันแล้วนะ ไอ ดี พี่แคท คือใช้ไม่ได้เยอะนะครับน้องๆอือหือ อุ้ยมงกุฎ นิดเดียวเองนะฮะ นิดเดียวเองนะฮะ โอ้โหลอยใกล้แล้วไม่น่าเลย สวย แบบนี้สวย โอเค ร้อยสุดท้าย โอ้โห มันจะไม่ออกเลยใช่ไหม เอาดี เอาดี โอ้โห โอ้โห จริงจังไหมเนี่ย เจ็ดสิบห้า อุ้ย หกสิบ ยังเงียบอยู่นะ mystery ก็ไม่ออกนะ เอาดีๆ น้องๆ กดเอง กดมือเลยทั้งนั้น กดมือเลยฮะ แบบนี้ ต้องรีก่อน ต้องรีก่อน เอเฟนซี่ โอ้โห ไม่เอานะ กอเลียสอยู่ไหน ฮัลโหล เพิ่งชมไปนะ เซิร์ฟนี้ เอาวะ เอาสุด เซิร์ฟนี้เอาสุด สี่สิบ สุดท้ายนะครับ น้องๆ เป็น โอ้โห โอเค พอ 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 สามสิบ สุดท้ายนะ เก็บไว้ โอเค เสร็จแล้วก็ไปรับของรางวัลกันก่อนเลยนะ อัปเดต bounty น่าจะสำเร็จหมดทุกอันแล้วเนาะ ก็คือโอเคเนี่ย เรียบร้อยนะครับ bounty quest เดือนนี้ เน้นๆนะครับ กี่ร้อย roll เนี่ย สองร้อยสามสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ โอ้โห เอาเรื่องแล้วก็หกร้อยสามสิบ roll นะครับ แล้วก็โพอีกห้าสิบ ดัตโพอีกประมาณสามสิบเนี่ย คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าจัดๆนะครับ รีบมาทำนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะเหลือแค่สุ่ม reroll นะครับ ตัวละครทั้งหลายของเรา เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลย ใส่นัวอีสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใส่อวตารอะไรทั้งนั้นแหละ ไป อยู่ที่ดวงนะครับ คูณหกวันนี้ถ้ามีอวตารก็จบที่อวตาร ได้ buff กิจก็ได้ buff กิจไปนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าจะจบที่อะไรกันบ้างนะครับ ก็ริมูรุพี่แคทก็กิจเป็นที่เรียบร้อยแหละ แต่ว่าใช้น้ำยานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองไม่ใช้น้ำยาดูนะครับ ทดสอบนะครับ คูณหกว่าอัปเดตนี้หกแท้หรือหกเทียมนะครับผม และเป็น เป็นอวตารมาหนึ่งตัวนะ โอเค ต่อมาเป็นซูเปอร์ไซย่ามั่ง เฮ้ย ตกใจนะเมื่อกี้ไม่ได้ auto นะครับ cutscene เลยนะ เป็น Overlord ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช้นะครับ Overlord ไม่ได้นะ โอเค auto trade ไปนะครับ คือถ้ามันโหดจริงๆ เดี๋ยวพี่แคทค่อยเอาน้ำยากิจมาเปลี่ยนเป็น buff กิจเนาะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ได้ใช้ก็อย่างที่พี่แคทบอกไปนะ ก็อวตารไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ใช้ตอนไหนนั่นเองนะครับ ไปกันยาวๆนะครับสำหรับซูเปอร์ไซย่าโฟนะครับ ทั้งสองไป หวังว่า buff กิจจะออกสักตัวนะ อย่าเกินหกร้อยจะดีมากนะสี่ตัวนี้ก็คือดอง reroll ไปเรื่อยๆนะสำหรับพี่แคทก็ตอนนี้ก็ปั้นไว้ทุกตัวแล้วแหละ ไปยาวๆครับ และเป็นเป็นกริดนะครับโอ้โหกริดออกนะครับหนึ่งตัวแต่นี้ไม่ก้มหน้านะเพราะว่ามันมีสองตัวมันก้มไม่เป็น โอเคนะครับกริดออกหนึ่งนะครับน้องๆและก็ต่อมาเป็นชีนอนดิกเกอร์ไป ยาวๆนะครับและเป็นอวตารนะครับโอเค สุดท้ายนะครับเป็นตัวละครอย่าง The Absolute นะครับตัวนี้จะได้ buff อะไรไปดูกัน น่าจะไม่เกินงบนะครับตั้งไว้คือไม่เกิน ชุดหกร้อยเนาะ ไม่เกินชุดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับน้องๆแต่ถ้าเกินก็รู้สึกว่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่ นะครับ คือจะพยายามไม่ใช้ น้ำยานะครับเพราะว่าพี่แคทก็เก็บไว้จำเป็นเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ นะครับ จริงๆมันก็จำเป็นทุกตัวแหละถ้าทุกตัวมันได้ใช้อะเนาะ แต่ถ้ามันไม่ได้ใช้นี่สิ และเป็นโอเคเป็นอวตารนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับน้องๆถ้าเป็นอย่างนี้ครับก็ได้มา อ่ากิจหนึ่งอ่ากิจหนึ่งนะครับอวตารสามนะครับประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ใครว่าไม่คุ้มพี่แคทว่าคุ้มนะส่วนตัวเพราะว่ายังไงมันก็น่าจะดองคลังอยู่แล้วเนาะ สำหรับพี่แคทก็คือรู้สึกว่าอีเวนต์นี้หรือว่าอัปเดตนี้เนี่ยนอนคลังทุกตัวแน่นอนนะครับริมูรุถามว่ามันโหดไหมโหดนะครับแต่ว่าการใช้งานมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับสไตล์พี่แคทคือ เอ เอฟ เค อยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับน่าจะได้ใช้นานๆทีโอเคประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับอัปเดตนี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็รออัปเดตหน้าเลยนะครับของพี่แคททีเดียวนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย